นี่วิ่งยกทัพกันมาอยู่ตรงนี้เลยหรือไงเนี่ย ฮะ ฮะ มาคอยกันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ หรั่งวิ่งหนีกลับไปแล้ว หรั่งมา <laughs> หรั่งกลัวมันเหรอ โอ้กลัวพวกนี้มัน เออ ไปไปนู่นไปทางนู้น ไปนู่น ไปล่มนู่นเลย ไป ไปล่มนู่นเลยไป ไปเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วอย่าลูกอย่า ไอ้นินเนี่ย ไป โอ้โห แม่ว่าแล้วอะไรให้ดำหมดอยู่ข้างถนน หมานี่เอง มานอนตรงนี้ไอ้ขาวก็ไม่มาสิกันนะ ฮะ มานอนกันตรงนี้ไอ้ขาวก็เลยไม่มาเลย ขาวมันกลัวมันนะเนี่ย ขาวมันก็กลัวนะสิ พากันยกฝูงมาอย่างเงี้ย หืม หรั่งมา หรั่งมาเอาข้าวมา สลอนสแลน ใครสลอนสแลน เด้อไอ้ดื้อ อย่าไปขับมันนะ ดูดิให้ดูที่เนี่ยนะหนามติดเนี่ย มานอนหมกอยู่ในดงหนามกันเนี่ย ไม่ออกเลย เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย อืม เอารถมารถมา รถมาเขี้ยวลบสิ นี่ แม่บอกรถมารถมา รถมันมา แม่จะเจอไอ้ขาวมันได้ยังไงล่ะนุ่งมากันแบบเนี้ย ฮะ ขาวมันก็กลัวมันนะสิ ขาวไม่ได้กินข้าวอีกแล้ววันเนี้ย ไหนว่าข้าวไอ้ดื้อ ข้าวไอ้ดื้อวะ ข้าวไอ้ดื้อวะ นะเสืออะ ให้เสือก่อน ให้หนูอะ ไอ้นิน ไอ้นินได้น้อยจังวะ เดี๋ยวส่งน้อยไปให้ตัวเล็กๆมัน ไหนวะ นินนะพรุ่งนี้อะ ไปห่างๆถนนเลย นินเออไปห่างๆถนนหน่อย เอาล่างมา ล่างมาเอา ล่างมาเอาเร็ว ล่างมา ล่างเดินมาเร็ว โอ้โหเห็นไอ้เขียวรีบวิ่งอ้าวจะเอาไหมเนี่ย จะเอาข้าวไหม มาเอาเร็วแม่โยนเร็ว มาเร็วเร็ว ไอ้ขาวมันหายไปไหนเนี่ยไอ้ขาวอ่ะ มาเร็วๆมาเอา เนี่ย วิ่งไปงั้นไม่ให้แล้วนะ ไอ้เสือหมดแล้วเหรอเสือ เสือกินข้าวหกจังเลยเนี่ยมาเก็บเลยนะ กินข้าวหกอะไรอย่างนี้ มาเร็วๆ มาเร็วๆเลย เอาไปไหนวะ ลงกันมาทำไมเนี่ยลงมาขับไอ้ขาวกันใช่ไหมเนี่ย ลงมาขับไอ้ขาวกัน เลย กินให้หมดนิน ของตัวเองไม่หมดเลยมารอกินของไอ้นินอีก แล้วล่างมาเอาล่างมา เชื่อหมดยัง ไหน อิ่มไหม อย่านะอย่าไปยุ่งกับไอ้ร่างมันนะมันไม่ได้กินข้าวแล้วมันจะไปยุ่งมันนะ แน่ ไอ้นิน เออ มาเชียวมาเชียว ดูเขียวดิดูเขียวดิ แล้วไปเยี่ยวใส่ทำไมถุงข้าวเนี่ย เหลือเกินเราเนี่ยมันเหลือเกิน ดูหนามเนี่ย ไหนหนาม หนามติดดื้อดื้อเนี่ยดื้อดื้อเนี่ย ใครมันดื้อ มันเขียว เขียวมันดื้อ เด้อ ฮะไอ้ขาวมันกลัวแล้วเนี่ยมันไม่เห็นเลยเนี่ย ดูสิโอ้ยไอ้ด่างมันมาเนี่ยไอ้ด่างตัวใหญ่ๆนะ ไอ้ด่างตัวใหญ่มันมาใครวะ เนี่ยดูห่างก่อนดิ ดูห่างก่อน มันจะหนามเนี่ย ยืนดีๆ อือหือ หนามทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่า อ้าวอ้าว แน่ แน่ มาเลยเดี๋ยวนี้ มา ไม่อันธพาลกันอย่างนี้เนี่ย เลี้ยงหมาอันธพาลไว้หรือไงเนี่ย มันจะมาก็ช่างมันตีไปห่วงอะไรมันล่ะ มาเอาหนามออก มาเร็วๆ เขียว มาหนามออกเดี๋ยวนี้ มาแม่หนามออก หนามออกก่อน ยืนดีๆ ติดจนขนเป็นกระจุกแล้วเนี่ย ขนร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลยเนี่ย อืม ยืนดีๆ ยืนดีๆ นี่บอกยืนดีๆ มาเร็วๆ มาเร็วๆ เดี๋ยวโดนโดน เดี๋ยวโดนไม้ ยืนดีๆ แกะก่อน ไปเลย ออกหมดแล้ว ไป ไม่มีหนามแล้ว ไปไปรถมารถมา เร็ว รถมาแล้ว